สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็เป็นข่าวจากบน Sohu Entertainment นะคะเอามาฝากเพื่อนๆค่ะบล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้นะคะคือตงฟางฟู่ซินนั่นเองนะคะน่าสนใจนะเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าเกมรักในเงารวงนั้นนะคะทางด้านบริษัทของ Emperor Entertainment ซึ่งก็เป็นบริษัทเอเจนซี่ใหญ่ทางฝั่งนักลงทุนของฮ่องกงนะคะซึ่งในเอเจนซี่นี้มีคุณเฉินเหวยถิงอยู่นะคะแล้วก็มี คนที่เล่นเป็นน้องสาวที่อยากจะได้เฉินเหวยถิงอะ <laughs> ที่อยากจะได้เซินเฮาหมิงเป็นหลัวมากๆเลยอะค่ะชื่ออะไรนะที่แบบที่เขาเล่นเป็นน้องสาวของคนที่เป็นแม่ของเซินเฮาหมิงอีกทีหนึ่งอะนะคะคนนั้นแหละ ก็เป็นดาราในสังกัดของ Emperor Entertainment แล้วก็มีชื่อเป็นผู้ร่วม สร้างนะคะเป็นผู้ร่วมทุนอยู่ในเรื่องเกมรักในเงารวงอยู่ด้วยเขาได้พูดถึงกรณีของบริษัทของเขานะคะแล้วก็อ้างอิงกรณีของจ้าวลู่ซือด้วยนะคะเขาก็ present ว่าบริษัท Emperor Entertainment ของเขาเนี่ยนะไม่หักส่วนแบ่งของศิลปินนะแล้วก็ยังถึงขั้นแจกทองแท่งให้กับศิลปินอีกด้วยแล้วก็พูดถึงการหยุดงานของจ้าวลู่ซือเนี่ยนะมันก็เป็นการที่บริษัทนั้นเงินรั่วไหลอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับแบบก็นึกไม่ถึงว่าทำไมต้นสังกัดเก่าของจ้าวลู่ซือถึงทำอย่างนั้นกับศิลปินอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการโปรโมทเนาะโปรโมทบริษัทของตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับบทความข่าวนี้ก็เป็นบทความของวันที่10พฤศจิกายนปี 2025 ค่ะเรามาดูกันนะคะเนื้อหาเขาบอกว่าความสัมพันธ์นะคะระหว่างศิลปินแล้วก็บริษัทเอเจนซี่ต้นสังกัดในวงการบันเทิงนั้นนะคะเรียกว่าไม่เคยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแบบมาก่อนหรอกเพราะว่าปกติแล้วมันน่าจะมีการบริหารงานที่คล้ายๆกันค่ะ ทางด้านของคุณนะคะมานีฟ็อกซ์นะคะก็เป็นผู้บริหารของ Emperor Entertainment เนี่ยแหละค่ะก็ได้เปิดเผยว่านะคะทางบริษัทเธอก็ไม่เคยที่จะหักส่วนแบ่งจากค่าคอมมิชชั่นนะคะของศิลปินมาเป็นเวลาถึง32ปีนะคะแถมมอบทองคำแท่งให้กับศิลปินที่มีลูกอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นลูกของคุณเฉินเหวยถิงนะคะก็ได้รับทองคำแท่งเช่นเดียวกันแล้วก็ยังบอกด้วยว่านะคะบริษัท Emperor Entertainment นั้นยืนหยัดนะคะปกป้องพวกเขาเมื่อต้องเผชิญกับคำวิจารณ์นั่นเองนะคะก็ผู้ที่อยู่ใน Emperor ก็มีทั้งคุณนิโคลัสเซียด้วยนะคะแล้วก็คุณวิลเลียมชานหรือว่าเฉินเหวยถิงด้วยก็อยู่กับบริษัทนี้มานานมากนะเพื่อนๆถ้าบอกจำนวนปีเพื่อนๆจะตกตะลึงเลยนะคะคุณเฉินเหวยถิงอยู่มาเบาๆ22ปีแล้วนะคะก็ร่วมแบ่งปันความยากลำบากเดินมาด้วยกันกับบริษัทอยู่แล้วค่ะในทางกลับกันนะคะเมื่อจ้าวลู่ซือนั้นลาพักรักษาตัวจากอาการป่วยเนี่ยบริษัทเดิมของเธอนั้นกลับระงับการจ่ายเงินชดเชยให้เธอโดยตรงค่ะทำให้เธอถึงขั้นพิจารณาลาออกนะคะจากวงการด้วยอะไรด้วยทั้งสองอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับความร่วมมือนะคะระหว่างศิลปินและบริษัทแต่ทำไมบริษัทหนึ่งถึงเป็นหุ้นส่วนที่อบอุ่นแล้วก็เอื้อประโยชน์ร่วมกัน ในขณะที่อีกบริษัทหนึ่งกลับแสวงหาผลประโยชน์อย่างโหดร้ายจากศิลปินค่ะ อุตสาหกรรมบันเทิงของจีนเนี่ยสามารถแสวงหาผลประโยชน์ได้จริงหรือนะคะจากการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่สามารถเรียนรู้จากหลักการที่ Emperor Entertainment ยึดมั่นในการดูแลศิลปินอย่างแท้จริงได้นะคะ การพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เปรียบเทียบกับการหมดสิ้นแล้วเนี่ย ทางด้านของ มานีฟ็อกซ์ นะคะ ผู้ก่อตั้ง Emperor Entertainment มาเป็นเวลาตอนนี้ 32 ปีแล้วนะคะ โดยบริหารศิลปินชั้นนำอย่างคุณนิโคลัสเซีย แล้วก็มีคุณโจอี้ยุงนะคะ แล้วก็ คือคุณเยินตะหัว <laughs> ก็คือมานานกว่า 2 ทศวรรษแล้วนะคะ สไตล์การบริหารนะคะของเธอนั้นก็เหลือเชื่อมากค่ะศิลปินเซ็นสัญญาตลอดชีพเลย แต่ว่าบริษัทกลับไม่แบบรับค่าคอมมิชชั่นแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะ นี่แทบจะเป็นแค่จินตนาการในวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวค่ะ บริษัทส่วนใหญ่นะคะ ปฏิบัติต่อศิลปินราวกับตู้ ATM เคลื่อนที่ค่ะ พยายามรีดเอาคุณค่าทั้งหมดของพวกเขานะคะ แต่ว่า Emperor Entertainment กลับทำตรงกันข้ามค่ะ โดยทำให้ศิลปินมีความภักดีแล้วก็ทุ่มเทนะคะ วัฒนธรรมแบบเป็นครอบครัวนะคะ ก็ยังคงอบอุ่นหัวใจอย่างเหลือเชื่อนะคะ ก็เขาก็ให้เช่าโรงภาพยนตร์แก่พนักงานด้วย แล้วก็ครอบครัวก็มอบทองคำแท่งให้กับศิลปินเมื่อพวกเขามีลูกด้วยนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งนะคะ มอบอั่งเปาให้กับแม่บ้านทำความสะอาดเมื่อพวกเธอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางด้านของสื่อฮ่องกงนะคะ ก็วิพากษ์วิจารณ์ตอนแรกที่มีศิลปินบางท่านที่เปิดตัวใช่ไหมคะ ก็อย่างศิลปินบางท่านอาจจะมีรูปลักษณ์ของริมฝีปากหนาหรืออะไรเงี้ย ก็ทำให้เหล่าบรรดาสาธารณชนนะคะ วิพากษ์วิจารณ์ แต่อย่างไรก็ตามทางบริษัทนะคะ ก็ให้การสนับสนุนนะคะ โดยตรงเลยค่ะ ให้เงินไปนะคะ ให้เงินไปทำศัลยกรรมเลยเพื่อนๆค่ะ โอ้แน่เลยนะคะ ก็บอกว่าแบบว่าให้เพื่อที่จะได้แบบยืนยันอย่างหนักแน่นว่าการวิพากษ์วิจารณ์ศิลปินของเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องของใคร เพราะฉะนั้นศิลปินของเขาสวยในสายตาของพวกเขาด้วย แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ คุณเฉินเหวยถิงนะคะ อยู่กับ Emperor Entertainment มา 22 ปีค่ะ เติบโตมาจากเด็กฝึกหัดที่ผอมแห้งนะคะ จนกลายเป็นดาราดังระดับท็อปในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เมื่อบริษัทประสบปัญหาหนี้สินเนี่ย เขาก็ไม่ลังเลค่ะ ที่จะนำหุ้นส่วนตัวของเขานะคะ เอาไปให้กับธนาคาร เพื่อช่วยบริษัทระดมทุนด้วยนะคะ แม้จะประสบปัญหาในการระดมทุนเพื่อโปรโมทภาพยนตร์หรือว่าละครที่ทางเขาผลิตเองก็ตามค่ะก็ณจุดนี้พวกเราจะได้เห็นเนาะ คนที่ยอมอยู่นานๆก็ต้องเป็นคนที่มีหุ้นนั่นแหละ ก็คืออาจจะอยู่กันแบบครอบครัว พอทำงานไปนานๆแล้วก็คงจะแบ่งหุ้นกันไปนะคะ ก็ลงทุนในบริษัทไปด้วย บริษัทก็ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาอย่างไม่เป็นธรรมเช่นกันนะคะ โดยอนุญาตให้เขาก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองค่ะ แล้วก็เพิ่มค่าธรรมเนียมการรับรองขึ้นอีก 30% นะคะ รูปแบบนะคะความร่วมมือที่เอื้อประโยชน์ร่วมกันนี้ค่ะ คือสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ลองดูอุตสาหกรรมบันเทิงในจีนแผ่นดินใหญ่สิ จ้าวลู่ซือต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพแล้วก็ข้อพิพาทด้านสัญญาอย่างหนักเลยนะคะ จนเกือบจะถึงขั้นพิจารณาที่จะเกษียณออกจากวงการค่ะ เมื่อเธอป่วยแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ บริษัทเดิมของเธอกลับถอนเงินชดเชยจากสตูดิโอของเธอออกไปโดยตรงเลยค่ะ โดยไม่สนใจความเป็นอยู่นะคะของจ้าวลู่ซือเลย เหตุการณ์น่าอับอายเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ ในวงการบันเทิงจีนค่ะ จูจิงอี้นั้นก็เคยทะเลาะกับบริษัทอย่างรุนแรงนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงเพิ่มเติมค่ะ จนในที่สุดก็บานปลายถึงขั้นต้องไอ้นี่กันเลยนะคะ ตรวจลายมือเลยว่าใครเซ็นเหรอ สัญญาใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจูจิงอี้เองบอกว่าเธอไม่ได้เซ็นไม่ต่อค่ะ แก่นแท้นะคะของข้อพิพาทเหล่านี้คือผลกำไร บริษัทต่างๆให้ความสำคัญกับผลกำไรระยะสั้นเท่านั้น โดยไม่สนใจการพัฒนาศิลปินในระยะยาวเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่างโมเดลธุรกิจค่ะที่เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันแบบของ Emperor Entertainment กับธรรมชาติของอุตสาหกรรมบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่ ที่มุ่งทำลายซึ่งกันและกันนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ศิลปินไม่ใช่เครื่องจักรทำงานที่ไร้ความรู้สึก แล้วก็หากคุณปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างจริงใจเนี่ย พวกเขาก็จะตอบแทนคุณอย่างเต็มใจ เช่นเดียวกันหากคุณใช้พวกเขาว่าเป็นเพียงเครื่องมือในการหาเงินเนี่ย คุณก็จะจบลงด้วยสถานการณ์ที่ต้องแบบสูญเสียนะคะ loss ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ความไว้วางใจเปรียบเสมือนสะพานนะคะ ระยะเวลาสัญญาเฉลี่ยของศิลปิน Emperor Entertainment เฉลี่ยสูงถึง 14.7 ปีค่ะ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมบันเทิงอยู่ที่เพียง 5.2 ปี ความแตกต่างระหว่างตัวเลขทั้งสองนี้นะคะ เกิดจากการสนับสนุนจากความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ ไม่มีใครนะคะอยู่กับบริษัทเอเจนซี่ได้นานกว่าทศวรรษโดยไม่มีเหตุผลนะคะ ความเต็มใจที่จะอยู่ของศิลปิน บ่งชี้ว่าพวกเขารู้สึกได้รับการเคารพแล้วก็มีคุณค่าค่ะ ทางด้านของโจอี้ยุงนะคะ ศิลปินหญิงอันดับหนึ่งของ Emperor Entertainment ครองตำแหน่งศิลปินระดับแนวหน้ามาอย่างยาวนานค่ะ แม้บริษัทจะประสบปัญหาแต่เธอก็มีทรัพยากรแล้วก็ความมั่นใจเพียงพอที่จะหาหนทางใหม่นะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากข่าวหนี้สินนะคะ 16.6 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกงของ Emperor Entertainment แพร่สะพัดออกไปค่ะ เธอก็จึงรีบมาแสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าทางอัลเบิร์ต ยุงอีกทีอัลเบิร์ตยินนะคะโอ้ยตายแล้วภาษาฮ่องกง ภาษากวางตุ้งนะคะออกเสียงยากมากค่ะ จะสามารถพาบริษัทผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ยกย่องเจ้านายของเธอต่อสาธารณชนด้วยว่าเชื่อถือได้นะคะ ความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่นี้ก็ไม่ได้เสแสร้งแต่ว่าเกิดจากการสนับสนุนแล้วก็ความร่วมมือ ซึ่งกันและกันมาหลายปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านจ้าวลู่ซือหลังจากทะเลาะกับบริษัทเดิมนะคะ จ้าวลู่ซือได้เลือกนะคะ คุณหลี่เหวยค่ะ ผู้ซึ่งพาเธอเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อ 8 ปีก่อนนะคะ ให้กลับมาช่วยดูแลเธอก่อนค่ะ หลี่เหวยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเดิมนะคะ ของเธอก็คือบริษัท Galaxy Cool Entertainment นั่นเอง แต่ว่าเขาลาออกนะคะในช่วงของปี 2022 ขึ้น 2023 เขายังคงปกป้องจ้าวลู่ซือนะคะ เมื่อมีข่าวลือว่าเธอนั้นแบบโดนทำร้ายร่างกายจากใครบางคนในห้องน้ำค่ะ ความเต็มใจของเธอนะคะที่จะกลับไปหาคนรู้จักเก่าอย่างคุณหลี่เหวยเนี่ยจากการที่แบบความร่วมมือล้มเหลวจากบริษัทต้นสังกัดเดิมแล้ว แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความผูกพันทางอารมณ์นะคะ ความร่วมมือระยะยาวไม่ได้สร้างขึ้นจากสัญญาที่เป็นกระดาษ แต่ว่าสร้างขึ้นจากการสนับสนุน แล้วก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่สั่งสมมาอย่างยาวนานค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ใช้ได้กับศิลปินของ Emperor Entertainment แล้วก็ทางเลือกของจ้าวลู่ซือด้วย บริษัทหลายแห่งในวงการบันเทิงจีนพยายามผูกมัดศิลปินด้วยค่าเสียหายสูงๆจากการละเมิดสัญญา โดยลืมไปว่าความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นสร้างขึ้นบนหัวใจของผู้คนค่ะ หากปราศจากความไว้วางใจเป็นรากฐานปุ๊บ แม้แต่สัญญาที่ยาวที่สุดก็เป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ ถูกกำหนดให้ต้องฉีกขาดไม่ช้าก็เร็ว การฝ่าวิกฤตนะคะ เมื่อทางด้าน Emperor Entertainment ถูกเปิดเผยว่ามีหนี้สิน 16.6 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ โลกภายนอกต่างก็กังวลเกี่ยวกับศิลปินของพวกเขานะคะ เกรงว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับการว่างงาน ช่องว่างทางการเงินที่ใหญ่โตเช่นนี้เป็นบททดสอบครั้งใหญ่นะคะสำหรับบริษัททุกบริษัท แต่ว่าศิลปินของ Emperor Entertainment ไม่ได้ละทิ้งโปรเจกต์ของพวกเขาไป แต่พวกเขานั้นกลับก้าวเข้ามาช่วยเหลือบริษัทอย่างแข็งขันเลยนะคะ นิโคลัสเซียค่ะก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ โดยมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจร้านอาหารของเขาแทน แล้วก็สะสมความมั่งคั่งเอาไว้มากมายค่ะ อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นมาคุณนิโคลัสเซียนะคะ กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างแน่วแน่โดยการที่ทัวร์คอนเสิร์ตเข้มข้นทุกเดือนตั้งแต่สิงหาคมนะคะถึงธันวาคมค่ะ เพราะว่าช่วยบริษัทนะคะ Emperor Entertainment นี่เองค่ะ ทุกคนต่างก็เห็นได้ชัดว่าเขามีเงินมากมายนะคะ เขาต้องการใช้รายได้จากการขายตั๋วเพื่อเอามาช่วยบริษัทเก่าของเขาเติมเต็มช่องว่างหนี้สิน 16.6 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ คอนเสิร์ต 12 ครั้งใน 4 เดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นความทุ่มเทที่น่าประทับใจอย่างแท้จริงค่ะเขาก็บอกว่าลองหันกลับมาดูวงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่สิ เมื่อศิลปินต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากบริษัทเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยกเลิกสัญญานะคะ ข้อพิพาทที่ยาวนานระหว่างจ้าวลู่ซือกับบริษัทเก่าของเธอนะคะทำให้อาชีพการงานของเธอหยุดชะงักทำให้เธอต้องพึ่งพาการ live stream แล้วก็ทางอีคอมเมิร์ซเพื่อรักษาความนิยมเอาไว้ค่ะจูจิงอี้เองนะคะก็เคยมีข้อพิพาทอย่างรุนแรงกับบริษัทของเธอเกี่ยวกับปัญหาสัญญาด้วย แล้วก็ทั้งสองฝ่ายยืนกรานในข้อโต้แย้งของตนเองนะคะก็ก่อให้เกิดสถานการณ์ตึงเครียดไม่น่าพอใจอย่างยิ่งเลยนะคะทางจูจิงอี้ก็รอจนกระทั่งหมดสัญญาเลยละค่ะข้อพิพาทเหล่านี้ก็บั่นทอนพลังนะคะของศิลปินแล้วก็ขัดขวางการพัฒนาของพวกเขาด้วยนะคะในที่สุดแล้วจ้าวลู่ซือนั้นพบเส้นทางใหม่สตูดิโอใหม่ของเธอซึ่งก่อตั้งขึ้นไม่นานหลังจากก่อตั้งเธอก็ได้ช่วยให้เธอเริ่มต้นอาชีพใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะประสบการณ์ของเธอนะคะเปรียบเสมือนตัวอย่างเล็กๆของศิลปินมากมายในวงการบันเทิงค่ะเมื่อต้องเผชิญกับบริษัทที่ไม่น่าเชื่อถือทางเลือกเดียวก็คือการเปลี่ยนเอเจนซี่แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะศิลปินของ Emperor Entertainment นั้นเลือกที่จะอยู่ต่อในขณะที่ศิลปินคนอื่นๆในวงการบันเทิงจีนนั้นเลือกที่จะลาออกค่ะแนวทางสองทางที่แตกต่างกันในการแก้ปัญหานี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทให้ความมั่นคงที่เพียงพอแก่ศิลปินหรือไม่นะคะบริษัทที่ใส่ใจในความเป็นมนุษย์ค่ะคือบริษัทที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินนะคะฝ่าฟันความยากลำบากไปด้วยกันได้ค่ะบริษัทที่มุ่งเน้นแต่ผลกำไรนั้นก็ย่อมล้มเหลวในการรักษาบุคลากรที่มีความสามารถเอาไว้นั่นเองนะคะการสะสมมูลค่าค่ะจ้าวลู่ซือนั้นเคยถูกผลักดันนะคะให้เกษียณอายุจากวงการบันเทิงค่ะเธอนั้นโดนแบนจากทางด้านของต้นสังกัดเก่าแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นะคะเธอกลับมาอย่างแข็งแกร่งนะคะด้วยเกมรักในเงารวงค่ะละครที่ไม่เพียงมีเรตติ้งที่โดดเด่นนะคะแต่ว่ายังครองอันดับหนึ่งของยอดผู้ชมละครสตรีมมิ่งในไต้หวันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะแล้วก็บทบาทนำก่อนหน้านี้ของจ้าวลู่ซือในแอบรักให้เธอรู้นะคะมียอดชมมากกว่า 10 ล้านครั้งบน Netflix นะคะภายใน 2 ปีหลังจากออกฉายด้วยนะคะแล้วก็ยังได้รับความนิยมสูงสุดในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะความสำเร็จเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแล้วก็เสน่ห์ของเธออย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาข้อพิพาทด้านสัญญาแล้วก็ปัญหาสุขภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะแต่เธอก็สามารถยืนหยัดนะคะผ่านผลงานของเธอได้ ความยืดหยุ่นนี้ก็เป็นกุญแจสำคัญนะคะสำหรับศิลปินที่จะสร้างชื่อเสียงในวงการนั่นเองค่ะหลังจากช่วยนะคะบริษัทบริหารจัดการกระแสเงินสดเนี่ยอาชีพของเฉินเหวยถิงเองไม่เพียงแต่ไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าค่าโฆษณาของเขาก็เพิ่มขึ้น 30% ด้วยค่ะบริษัทนะคะมอบสิทธิพิเศษมากมายให้กับเขาทำให้เขาสามารถก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองได้ทำให้เฉินเหวยถิงมีอิสระในการวางแผนอาชีพมากขึ้นนะคะเขาก้าวจากเด็กฝึกหัดที่ไม่มีใครรู้จักไปสู่ดาวเด่นค่ะซึ่งเป็นเส้นทางที่ไม่อาจแยกจากการสนับสนุนของ Emperor Entertainment ได้นะคะและการสนับสนุนการกลับมาของเขานั้นก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายเลยค่ะแล้วก็การแสดงคอนเสิร์ตบ่อยครั้งของนิโคลัสเซียในตอนนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดภาระหนี้ของบริษัท Emperor นะคะแต่ยังช่วยเพิ่มความนิยมให้กับตัวของคุณนิโคลัสเซียเองด้วยค่ะเขาก็ไม่ได้แบกรับภาระเพียงแค่เรื่องเงินเท่านั้นเพื่อเงินอะไรเงี้ยความทุ่มเทอย่างเต็มใจนี้ทำให้เขาได้รับความปรารถนาดีจากผู้ชมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคุณค่าของศิลปินนะคะสร้างขึ้นจากสภาวะแวดล้อมและก็การทำงานร่วมกันที่ดีค่ะ Emperor Entertainment นะคะให้การสนับสนุนแล้วก็ความเคารพอย่างเพียงพอแก่ศิลปินช่วยให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นไปที่อาชีพการงานได้ศิลปินบางคนในวงการบันเทิงจีนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ด้วยความอดทนแล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องของศิลปินทางฝั่งของเอเจนซี่ฮ่องกงนะคะ Emperor Entertainment หรือว่าการกลับมาใหม่ของจ้าวลู่ซือสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคุณค่าของศิลปินนั้นพิสูจน์ได้จากผลงานแล้วก็พรสวรรค์ของพวกเขานั่นเองนะคะบริษัทที่ดีสามารถช่วยเหลือศิลปินได้คอยให้ที่พักพิงแล้วก็ปกป้องในขณะที่บริษัทที่ไม่น่าเชื่อถืออาจกลายเป็นอุปสรรคที่คอยกัดกร่อนศิลปินอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ไม่ว่านะคะจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมใดเนี่ยพรสวรรค์แล้วก็ความอดทนของศิลปินคือรากฐานที่มั่นคงที่สุดเลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่แอดวานเอามาฝากเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็จะได้รู้จักด้วยนะคะ Emperor Entertainment ซึ่งอันนี้เป็นเอเจนซี่ฝั่งฮ่องกงเขานะคะส่วนมีความแตกต่างจากฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่อย่างไรพวกเราก็คงจะเห็นจากการเปรียบเทียบจากบริษัทต้นสังกัดเก่าของทางจ้าวลู่ซือไปแล้วนะคะก็มันก็เป็นความจริงแหละเนาะ ก็มีส่วนจริงอยู่เยอะส่วนเรื่องภายในเราอาจจะไม่รู้แต่การที่นักแสดงเขารักบริษัทขนาดนี้นะคะอย่างฝั่งของ Emperor ก็เป็นอะไรที่ก็น่าแบบน่าปลื้มใจเนาะเกิดมาชาติหนึ่งได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะคะได้มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็แบบพอบริษัทลำบากก็ยังได้กลับมาช่วยด้วยอะไรด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของมิตรภาพดีๆนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นเนาะใช้สัมพันธ์ทางใจมันก็มีความแข็งแกร่งด้วยบวกกับสัญญาทางกระดาษด้วยอะไรด้วยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะก็ทุกคนก็ต้องดิ้นรนนะฝ่าฟันไปนะคะท่ามกลาง กระแสโลกใบนี้มันไม่มีที่ไหนที่จะไม่มีความขัดแย้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เนาะในวงการบันเทิงก็เต็มไปด้วยเม็ดเงินด้วยอะไรด้วยนะคะ มันมีความท้าทายอยู่เยอะ แล้วก็มีสิ่งที่ไม่รู้จักก็อยู่เยอะเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูลดีๆเอาไว้รู้ไว้ใช่ว่าเนาะได้ยินผ่านหูไว้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ